กฎหมายป้องกันการฟ้องปิดปากในคดีทุจริต หรือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตฉบับที่ 2 พ.ศ. 2568 ได้กำหนดกลไกในการให้ความคุ้มครองและช่วยเหลือผู้ที่ถูกกลั่นแกล้งฟ้องคดี ถูกกลั่นแกล้งร้องทุกข์กล่าวโทษ ถูกกลั่นแกล้งในการดำเนินการทางวินัย เพราะเหตุที่ผู้นั้นได้มาให้ถ้อยคำ แจ้งข้อมูลหรือเบาะแส ส่งพยานหลักฐาน หรือแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการกระทำความผิดที่อยู่ในหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการปปช.โดยสุจริต หรือเรียกอีกชื่อสั้นๆ ง่ายๆว่ากฎหมาย Anti-SLAPP Law กฎหมายฉบับนี้มีที่มาจากแผนการปฏิรูปประเทศด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ที่ต้องการให้มีการพัฒนาและแก้ไขกฎหมาย เพื่อปกป้องคุ้มครองบุคคลที่ถูกกลั่นแกล้งฟ้องร้องดำเนินคดี จากการแสดงความคิดเห็น หรือเปิดโปงเบาะแสเกี่ยวกับการทุจริต ซึ่งมาตรการคุ้มครองและช่วยเหลือที่มีอยู่ตามกฎหมายฉบับนี้ ถือเป็นกลไกทางกฎหมาย ที่จะช่วยส่งเสริมและสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ภาคประชาชน ที่พบเห็นการทุจริต ให้เข้ามามีส่วนร่วมชี้ช่องแจ้งเบาะแสเพิ่มมากขึ้นด้วย